แต่จริงแล้วตอนแรกจะเป็นกูจะคุยกับมันเพื่อจะเอาตังค์มันไม่ใช่เหรอ
ล้านหนึ่งไง
เออนั่นดิ
เออ
รู้สึกว่าพวกมึงเอาไปตีบวกกันหมดแล้วนะ
เฮ้ยมึงเอาไปขายสองอันนะ
โอ้สอง
เพราะ ความสะใจมันคนละเรื่องกัน
อยากขาย
โอ้โหแหมกล้านะพี่กล้าพูดเนาะ
แต่มึงจะเอากูต้องกรีฟให้มึงนี่หว่า
ใช่ไงยังไม่อยากลงกล่องแดงเลยไม่เอา
ยังไม่รีบป่ะ
เออจะตีบ้างก็ดี
เดี๋ยวถือไว้ให้ก่อนอยากได้เมื่อไหร่ค่อยมาเอา
ถึงกับขาดทุน
ไม่ต้องบอกมึงร้อนเงินเมื่อไหร่ค่อยมาที่กู
โอ้โหดาบ
โอ้ดาบแม่งโคตรเท่ดูดิ เทส เจอดาบโปรแกรมมิ่ง
ไม่เอาเงินนะป่าขอตีมึงตายก็พอแล้วเดี๋ยวกรีฟให้เลย
ดาบโปรแกรมมิ่ง เย้โอ้ท่าดีใจน่ารักมาก
โอเคนะจ๊ะป่านะ
ดูแก่นแก้วขึ้นมาเยอะเลยอะ
นั่นดิโคตรดูแก่นแก้วเลย
ดูแก่นแก้วเลยอ๋อท่ากูก็เปลี่ยนนี่ว่ะ ไอ skill เสริมก็เปลี่ยนเนี่ยเอาลิสติกมาแล้วกัน
ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้
ได้เวทมายิงเล่นอีกแล้ว
ไม่หลัก
รีบเอาป่า
เออ
อย่ามาอยู่ใกล้กูนะ
พิกากับภาพไม่ขึ้นฝากลงลิงก์ด้วยครับผม
เห็นไหมรีบ
รีบที่เหี้ยไปกันหนึ่ง
คือง่ายเมื่อกี้กูต้องเอาแหวนไปส่งเมืองใช่ไหมล่ะกูเลยพยายามเงียบๆไว้ไม่บอกว่ากูรีบไม่บอกว่ากูรีบกูเลยได้5 ได้6ได้ 5 ได้6ไง
เงียบ อ๋อเดี๋ยวไม่ได้ยินใช่ไหม
พอบอกรีบปุ๊บเนี่ยเป็นอย่างปลาเลยเนี่ย
โดนเควกเลยเดี๋ยวป่ายังไม่มีดาบอีกเหรอ
พี่กาดครับผม
วิ่งแรงว่ะ
พี่กาดบอกแล้วขอบคุณครับผมสุดยอดเลย
นี่แรงว่ะ
ป๋าเจอศัตรูเก่าแล้วป๋า
เออเจอมาแล้ว
The Caller
โอ้
อ่ะเชิญ
อ่ะไงต่อ
ทำไมทรงผมมันหล่อกันจังวะ
นั่นดิหลอดจุงเบยอ่ะ
เออไอทรงเมื่อกี้เท่นะกูว่า ป๋าใช้สโตวาไปเลยบ๊ายบาย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแม่งไปนู่นน่ะเอ้ยไปนู่นก็ดีไม่ใช่เหรอกาแฟอยากไปนี่
น้องโทเค็นถามพี่เป็นไซแล้วครับพี่เปลี่ยนเป็นมองครับผมที่เหลือยังเป็นเหมือนเดิมหมดพี่บินเป็นโจรกาแฟเป็นนินจาพี่เกตเขาเป็นอะโคแบทเหมือนเดิม
โอเคทาว่าอยู่นี่
นะ
ลองดู random store แล้วกัน
ใช่พี่กาแฟนินจาผมถูกแล้วใช่น้องอะ
store ว่าไป
เย้
โอ้ที่ไหน
ไปไกลเลย
อ๋อมาเกาะใหม่ด้วยเย็ดเคแม่งโคตรโชคดีอ่ะ
มาใกล้เลย ก็
ทำไมวันนี้
คือมันอยากไปไกลๆแต่มันมาใกล้ๆมันอะโชคร้าย
กาแฟมันดวงดีจังวะอะไรใช่ไหม
นั่นดิ
เออแบบมีโอ้โห
โอ
เป็นฟาร์มเอ
มาซื้อ M การ์ด
้
M plus ด้วย
ตังไม่ปอ ตังบ่ปอเด้อ
อ่ะโอ เค
What do you think เมียว
มาจำเข้ากาแฟ
มึงมาไอ้สัตว์
สวัสดีครับน้องไตเติ้ลสวัสดีครับผมนะสวัสดีน้องและเดอะแก๊งด้วยเช่นกันครับเดอะแก๊งก็สบายดีผม สามปุ่มใช่ไหม
อาจจะมาเฮิบ
อันน่ะ
นั่นน่ะ
น่า
สามปุ่มใช่ไหม
One more
น่า
อันน่ะ
ชนะแน่ๆ
time one more time
เออ
ชนะแน่ๆนาน
มาจ้าแหว
อย่าใช้สามปุ่ม
อย่าใช้วันนี้อย่าใช้
อย่าใช้วันนี้ใช้วันนี้ใช้
โอเคใครจะทำ ใครทำสัญญากูมั่ง
อันน่าเท่าไหร่วะ
อันน่ะ
ดูกันดูตังกันดิดูเงินกันดิดูยอดเงินกันดิเออเพราะกูก็
ดูยอดเงินกัน
ใครจะทำก็ทำกูไม่ทำ
สนใจนะ
ใครจะทำก็ทำกูไม่ทำ
เอาไปพี่เอาไปพี่เอาไปพี่
<laughs> มึงมา เดี๋ยว
เฮ้ยกูสนใจนะเว้ย แม่ เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราไปฆ่าเขาแล้วเรา take away item มันคือทิ้ง item ทั้งหมดของเขาใช่ไหม
คือทิ้ง item หมดเลย
อ๋อ เพราะจริงๆก็เหน่ล่ะก็กูกะเก็บล้านหนึ่งจากไอ้ป่ามึงเสือกมาขโมยดีฮิโร่ไลเซนกูทั้งสองอันน่ะ
อู้แพงมันไหล ป๋าไม่เหลือถึงล้านแล้ว
ฮะ
ป๋ามึงเหลือไม่ถึงล้านไม่ใช่เหรอ
มึงใส่ Silver Shield ใช่ไหม
กูมี 2 ล้าน
ใช่
เนี่ย Silver Shield ก็ขายที่เนี่ย
ก็ไม่ใช้ไง
ก็เกือบสูงสุดนะก็เกือบสูงสุดเลย
ใช่ต้องเก็บตังค์ซื้อเชลซื้อเชลชิลอีกแต่นี่ราคาที่สนามมือก่อน
อ่าฮะอ๋อไอล่าสุดเนี่ยนะ
ราคา 100,000 คิตเต้นมิตเติ้ลเนี่ย
อืมใช่
โคตรดีเลย
หมัดน้องแมวหรือเปล่าวะคิตเต้นไม่ใช่เนาะ
หมัดแมวเนี้ยอ่ะขอ test มอนที่นี่หน่อยแล้วกัน
เป็นโจรเรียบร้อย อย่าตายดอกแรกแล้วกันตีบอสเลย
ไหนดูดิ
เวล41เนี่ย
กล้วยทอดนะครับ ตืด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 
จ้ะ เฟรมอีเตอร์โอ
เดี๋ยว status สูงขนาดนี้มึงยังกลัวอะไรอีกวะ
้ นั่นดิ
กูเวลอะไร
ดาบพันโจมตีมึงตั้งเยอะ มีรีวายตั้งมีรีวิวเปิดการ์ดก่อนด้วย
โอ้สคอเชอร์
ระเบิดบึ้ม
เป็นไง
ยังเป็นโลกันดั้มอยู่เลย
ยังเป็นโลกกันดั้มอยู่เลยมึง
โอ้โหเหี้ย
400 โอ้ยสุดยอด
เย็ดเค
โอ้ยกลัวอะไรมึงสไตล์เดี๋ยวมันก็เคาน์เตอร์รอเล่น
defense
มึงอย่าพูดเลยกูเงียบเงียบแล้วนะโอ้ยเสียวสัตว์
เรียบร้อยเย้ พี่กาแฟเป็นนินจานารูโตะแน่ใช่ครับเป็นคาซึเกะครับ
คาสึเกะสีฟ้าๆนี่นะ
คาซึเกะเออโห 3,000 XP สุดยอด
โอ้ เห็นแล้วเสียวแวบ
มันควรจะมีวิธีขึ้นไปบนสวรรค์โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องบินบ้างดิกูว่า
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอแล้วมันจะไม่ได้จากดิโก้เมื่อไหร่ดิโก้มันไม่ได้มาให้เราทุกวันนี่หว่าเข้าใจปะ
นั่นเด็
แล้วกูจะไปไหนดี ตีบอสอีกแล้วเลย
มึงตีได้
มันก็ตีได้ถ้าเกิดว่ากูได้ตีก่อน
ดูละหาเนาะ
ดูละ
ดูรอหอน
เอาไงดีวะ
เมจิกมันต่ำเมจิกมันต่
เก็บ
เมจิกมันต่ำไง
ำมึงทนได้อยู่แล้ว2
แล้ว
turn อ่ะ มึงยิงได้2ทีแน่นอนนะไม่ต้องห่วง
กูอยากไปซื้ออาวุธก่อนนะไว้ต่อยก่อนอ่ะกูกลัว
ไม่ใช่ป๋า
มันมี
ตีเลยตีเลย
แล้วถ้ากูตายแล้วถ้ากูตายกูกลับนู่นด้วยนะอยากจะ save ก่อนด้วย
อ๋อ
มาตีเลยแล้วกัน
อ๋อเนาะ
ชีวิตคนเรามันต้องเสี่ยง
วิ่งเข้าไปลัดช็อต
<laughs> ขอบคุณน้องปีเตอร์ผมขอบคุณน้องชินาโตะครับผมสุดยอดเลยไปแหละแป๊วเย่
มิสเตอร์ซาตานวิ่งเข้าไปลัดช็อต
ดูละฮามีแต่หัวเลยนะ
นั่นดิ
ไม่มันถึงหัวอยู่
ถืออ๋อไอสัตว์คุมมุมนั้นนี่หว่า
อ๋อโอเค เพิ่งเห็น กันถูกด้วย
เฟส EX ไม่น่ารอด
ไม่รอดโอ้ยสุดยอด
อุ้ยแรงหาย สบายแล้วก่อนนี้มึงสบายแล้ว
สบายแล้วก่อนนี้กูอยู่ได้แล้วคือขนาดว่ามันกันถูกนะเว้ยแต่ damage ยังพอฆ่ามันได้โคตรแรงอ่ะ
ไม่ คือรอบนอกอะมึงเก็บได้แต่แนะนำอย่าเข้าพีระมิด
จะเข้าไปพีระมิดนี้ของ
ของเขาแรงจริง
เขาแรงของเขาแรง
ไม่กะโหลกแดงเยอะ
กะโหลกกะโหลก
อ๋อไอตัวที่ฆ่ากูใช่ไหม
เออ ตัวนั้นแหละ
โอเค
ตัวนั้นแหละ
อ๋อ
อ่ะเป็นเพิ่ม attack บ้างเพราะไม่เอาเรา
นิดเดียว
กลัวไม่น่ารอดอ่ะ คือตอนเนี้ยมึงพลิกกลับมาแอคแท็กไม่น่าทันละ
อ๋อฮิวอ่ะเอาไป ก็จริงอะนะ
นั่นดินะ
แต่นิดนึงแล้วกันนิดนึงนิดนึง
นี้หน่อยนี้หน่อย
เอาสัก10เอาให้ได้สัก10ไว้สัก10ไว้เผื่อต้องตีธรรมดาบ้าง เป็นไงน้องพี่สู้ได้
ป๋าไม่จบอีกนะ
ป่า <laughs> คือป่าแม่งรีบเนาะ
ผมกับน้องเป็นไงพี่จัดการได้เวลาฝีมือพี่เหนือ
โอ้เควกอีกรอบกูขำป่าเลย
เป็นร้อยเควก
นั่นเนาะ
หลบนะ
อ๋อนเนาะ
อย่าลืม
To be continue ผู้ชายสงคราม wanted
คือ
มอน
403,000
เลเวล10อ่ะ
403,000ใครเอามั่ง
มึงไปเดินอยู่บนที่ปกติกาแฟเดี๋ยวกูสามสปินไปหาเอง
อ๋อพี่วินทำไมพี่วินเป็นนักหาตังค์จังวะ
ได้กูอยากได้เวล
โอเคมึงอยู่นี่สินะ
ไอ้เหี้ยนักหาตังค์ชิบหายเลย
โอเคกูจะมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน
สักพักโดนบ่อนคาย
ใส่สฟิงค์
ฟิง
สปิน
อ๋อ
เกาเกาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเจอ38แล้วทำไมกูเจอ40วะ
น้องเล่นบอกอยากให้ใครสักคนเป็นจอมมารจังยากครับน้องทุกคนมีแม่งมีตังค์มีกินมีใช้จะเป็นจอมมารเพื่ออะไรครับน้อง
คือโอ้คือเขามีทุกอย่างอะนะ
เออเจอเคิร์ส นั่นไงกูว่าแล้ว
นั่นไง
กันถูกป่ะอ๋อกันถูกด้วยโอ
อ๋อน่า นิว้ไทยสัส
เฮือ200นี่กันถูกนะเนี่ย
speed up
นี่ว่ากันถูกนะเนี่ยโอ้โห
ก็นะ
แต่เลือดกาแฟก็เยอะนะ
อีกอย่างหนึ่งคือ
เลือดเยอะเลือดเยอะ
กันเวทกูยังเป็นขั้นแรกอยู่ไง
เล่นบัตรบอลวันไหนเอาไว้สักวันพุธไหมวันพุธวันพฤหัสไหมเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่กลับได้เล่น
ไม่ถึงว่ะ
เวน
ไอแม็กอานาชี
กรรม
นะครับผม
ของเวน เว้ยนะกูไป
ปาเก็ตนี่แหละจอมมันที่แท้จริงปาเก็ตเขาปาเก็ตไม่จอมมันปาเก็ตแกเป็นบูธเป็นบูธวิลลิส คนอื่นตายยากได้ฮาร์ด
40อีกแหละ
เฟรมวิเตอร์
เป็นปีเตอร์เฮ้ยก็ตีเวลมันเวลสูงกว่าก็ดีไงเวลแม่งได้เวลเยอะไม่ใช่เหรอ
ตัวเดิมเลยเชี่ย
กลัวอะไรวะมึงต้องใช้รีวิวเลยเหรอ รีวิวไม่เอาไปตีบอสโอ้เสียดายแทน
ปกติมันก็สไตล์ที่เราจะกลัวอะไรวะ
เออปกติกูว่าสไตล์อะ
มึงไม่
เจอโจทย์ใหม่แล้วเจอโจทย์ใหม่แล้ว
โจทย์ใหม่เว้ยเฟรมอีเตอร์เว้ย
What the oh
เป็นไง
เปิดเพลง Snake Eater ฟังเลย Flame Eater ตื้อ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 ขึ้นมา
โคตรดี
เรียบร้อยโดนไฟเข้าไป300
300
สไตล์ก็ไม่เชื่อเป็นไง แม่งเจอฟันสปินน่ะ
ซิลเมจิกแบทเทิล มาไม่ทันนะครับ
กับมึง
ไม่ต้องคิดมากน้องถ้ามาไม่ทันเพราะว่าเริ่มมาไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับแค่เปิดแผนที่ใหม่ที่เปลี่ยนเป็นมองแค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะแยะครับผมนะอัปเดตแค่นี้
มีแค่นั้น
ใช่39มาแถวนี้แม่งทำไมแถวนี้คนทำไม
<laughs> มันลงมาตุ้มกันจังเลยวะ
เลยก็
แม่งตีกันทุกคนเลยวะ เป็นอะไรกันเหรอครับ
ไอช็อปนี่เปรี้ยงเดียวจอดเปรี้ยงเดียวจอดตลอดเลย
พวกพี่เป็นอะไรเหรอครับตอนนี้พวกพี่ตีกันจังครับเดี๋ยวนั้นตังกูมีเท่าไหร่นะกูลืม
แสนกว่าใช่ป่ะ
กู collect เทคซะดีไหมเนี่ย
ก็ได้อยู่นะ
เก็บเวลด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยวนไปแล้วกันไม่น่าตายง่ายหรอกกู Thunder Lizard
โอ้ ทำไมพวกมึงเจอกันง่ายๆอย่างวะ
ทำด้วยรีสอร์ท
เฮ้ยก็อาจจะมี skill กันเวทกูก็ได้ มีไหมมีเอ็มกัดพัดโอ้ยิงไปเถอะ <laughs> กันถูกมันก็ตายกันไม่ถูกมันก็ตาย <laughs> Let it go Let it go
โคตรแรง
เลือดมัน 200กว่ายิงไป500อ่ะเออต่อให้มันกันถูกก็โดนไป200-300เหมือนกันแหละกูว่าชัวร์ ไงก็เข้าอ่ะวงตรงเล่นนักเวทไปหมดแล้วเล่นนักเวทสบาย
ถามเลยจบเนี่ยป๋า
ป๋าแมงมุมเนาะ
กูว่าคงอยู่อีกสักเดือนหนึ่งอะ
เดือนเลยเว้ย
จะหายแล้ว
โอ้หายแล้วเว้ย
หายแล้วเว้ยแม่งได้
หายแล้ว แล้ว
หายแล้วเว้ยหายแล้วเว้ย
ก่อนอ๋อ ลาก่อย
แล้วป๋าจะไปซื้ออาวุธใหม่นาทีนี่เห็นป๋ามือเปล่ามานานไม่สงสาร
รอไปถึงก่อน
เกมอะไรเราต้องตีหัดถามนะผมเนาะเกม Dokapon Kingdom ครับผมเย่
PS2
PS2 เก่ามากแต่เราชอบไง ที่บอกเล่นกับเพื่อนหนุกทุกเกมอยู่แล้ว
อันเนี้ยดีสุด <laughs> อันเนี้ยดีสุดมั่วที่เป่ง
Wanted 4 ล้าน4 แสนนะฮะ
430,000
400,000โดนมอนตบตายมันจะฮา
กูสนจริงกูก็สนใจนะบอกไว้ก่อน
นั่นดิ
โดนมอนตบตายมอนบอกโอ้มอนรวยเว้ย make it rain make it rain
มอน มอนสไตร์
เคิร์ดอีกอ้าวยิงรัวๆเลยเจ๊
น่า
นี่กันถูกนะเจ๊
คือไอ้พวกตระกูลสปริงนี่เขาเจ็บมาเยอะ
โดนบ่อยละ
ไม่ มันไม่กลัวโจมตีธรรมดาหรอกไม่ตายทีเดียว
ลบลบ อ๋อไม่ทัน
ทำไมพวกมันไม่หลบพวกมึงเลยวะ
เศร้า แม่น้องชอบกูบอกพี่ชอบเวทโหดไหมเวทโหด
ปวด
ช็อปเปอร์คุงเวทโหดเดี๋ยวแม่บอกแล้วว่านักเวทเก่ง
ไม่อัพเลยเว้ย
เนี่ยกำโจรตามทันละขโมยของคนอื่นเขาหลายรอบอยู่
นี่แหละพี่วินเดี๋ยวมึงตายแน่นอน นั่นนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
Brimstone อะไรวะ
คืออะไรวะ
มันเป็นเวท skill มันไง
โอ้
เผา60
69เลย
69เลยเลขเซ็กซี่อ่ะแบบ
กลัวกลัวมากเลยอ่ะโอ้โห
เซ็กซี่อ่ะ
นั่น
แต่ เป็นไงล่ะแม่
โอ้โหโคตรแรงเลยแม่โจ้
เรียบร้อย ไปดูเอดอบุตอน
ชีวิตระทึกว่ะ
เอ็ดอบูตอนอ่ะพี่รีบรีบรีบไปเอ็ดอบูตอนมันเพิ่งเป็นรอบสื่อมวลชนนะเว้ยไปดูโรงทำไมเนี่ยโอ้
มาตรงมาเติร์ด
เป็นไงล่ะ
เรียบร้อย
เป็นโจรมันไม่รุ่ง
ไง
เออ
งั้นเปลี่ยนผู้ทำสัญญาใหม่
ใช่นี่แหละแต่กูเดินช้ามากเลยนี่กูไปไม่ถึงมึงเนี่ย
เข้าไปเข้า weapon store ก่อนก็ได้มั้ง
ใช่ไหมกูมีตังค์มาเดี๋ยวนะกูแป๊บหนึ่งต้องกดวิวเออเนี่ยซื้อได้เนี่ยเอ
เออ
อเนี่ยซื้อชิวนี่ก็ได้
ไม่ต้องเลือกระหว่างชิวหรือนี่
ลาก่อย
นั่นแหละก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อนี่สักอันแล้วเดี๋ยวไปตีกาแฟแล้วเอามาซื้อนี่อีกรอบไงเออคนฉลาดมันมีหัวคิดเว้ย
ชีวิตฉัน
แม้แต่ตังกูมี200,000 200,000
ชีวุธก่อนดีกว่ามั้ง
สมมติก่อนเพราะยังว่าอาวุธกูสำคัญกว่าเพราะไงอันนั้นก็ได้มาแล้ว สำหรับมองโอ้สุดยอด
โอ้แรงเหี้ย
และเฮี้ยๆเลยจริงๆก็ซื้อได้นี่
ก็ซื้อได้อ๋อมันขายของเก่าไป
ใช่
เอาไปโปะของใหม่
อ่าฮะบวกเมจิกด้วยเอาสิ โอ้รวย ไม่ต้องปล้นแล้วเป็นไงน้องเดี๋ยวไปปั๊มเงินได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
ปั๊มเงินทำสัญญาฟอกเงินสินะ
ทำสัญญาฟอกเงินเดี๋ยวกูไปหามึงกาแฟพี่วินลาก่อนใช่ครับพี่วินเขาลาแล้วเรียบร้อย
กูไม่ได้นอนที่ไหนกูสวยทุกทีเหี้ย
ใครให้มึงเคาน์เตอร์ไอ้มึง strike แบบโอ้อีกแล้วพวกมึงนี่แบบว่า
จะด่าหัวหน้าดีไหมเนี่ย
เห็นไหมน้องไอ้พวกสายแบบว่าสายต่อสู้ต่อยเตะเนี่ยต้องแบบมาลุ้นว่าจะเคาน์เตอร์ติดไหมจะติด strike เปล่าพี่นักเวทยิงเวทยังไงแม่งก็ตาย
สั้นๆเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เปรี้ยวด้วยเว้ย
เออ เปรี้ยวพี่วินแกเปรี้ยว นะพี่กลัวเสียงเกมดังไหมไม่ดังเนาะโอเค เพราะแต่จริงๆอย่างที่ว่าเสียงเกมไม่ต้องเบาไม่ต้องดังเพราะมันมีให้ฟังอยู่แล้วเสียงในเกมอ่ะเราฟังเสียงเราอย่างนี้ก็พอแล้ว
ไม่ใช่สงคราม 420,000
วอนเต็ด 400,000
อยู่ที่400,000
แต่กูเอาไปทำไมวะจะว่าไป400,000กู
ซื้อของ ซื้อเมจิก
ซื้อ
ซื้ออะไร
มั้ง
ก็ไม่รู้สินะ
ซื้อเมจิกเพิ่มมั้ง
เดินแทนนั่นกาแฟเดี๋ยวกูไปหามึง
โอเค
ใกล้ๆกัน
จะตายแล้วเนี่ยกาแฟจะด้องแล้วเนี่ย
เหรอเอาจริงดิ
มึงดูเด็มันจะด้องแล้วแหละ
เฮ้ยตัวนี้คุ้นๆนะ
เอาจริงดิ ไอเนี้ยโจทย์พี่วินเขาอะเมื่อกี้ เฟปีเตอร์
กาแฟล้างแค้นให้ข้าด้วย ล้างแค้นให้ข้าด้วย
สควอตเชิญแน่ๆเอาแอนแท็กด้วยเย้อ้า
แท็กเยอะ
จบได้
ว
หวานแท้
ไม่บอกเหมือนพวกมึงสองคนเหมือนพวกมึงสามคนจะรุ่งนะ
แม่
เออ
กูดูตัวต่ำแต่ตอนเนี้ยเหมือนกูดูดีขึ้นเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิกูตกต่ำตรงไหนกูปกติดี
40,000 หายไปเลย
เหมือนไงสามคน
อะไรหายนะ
ตังหายไป40,000
งั้นวัน
งั้นแสดงว่าค่าหัวกูหมดเลย
ค่าวันค่าหัวก็หายค่าหัวหายปะ
เออค่าหัวหาย
หาย
โอ้ธุรกิจล่มจมธุรกิจล่มจม
เซ็งเลย ล้มจมเลยกาแฟ
แบบเศรษฐกิจแย่ว่ะวันนี้
อารมณ์แบบไอช็อปแบบล้านหนึ่งก็ไม่ได้400,000ก็ไม่ได้
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
บาซิลิสถ้ากูไปตีแล้วกูตายขึ้นมาทำไงวะ
บาซิลิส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  ไอตัวคล้ายๆมังกรเปล่าจำไม่ได้
ใช่ เฮ้ยแต่กูก็พอไหวนะ
เฮ้ยเหมือน
กูเลิกตีมอนแล้วกูไปทำธุรกิจดีกว่าวะป๋ามา
ขอบคุณน้องนูซีโร่ว่าผมขอบคุณมากผมปะแหลบแป๊วเย่
อ๋อตัวยิงกา
บาซิลิสมันเป็นอันนั้นไม่ใช่เหรอมันเป็นมังกรไม่เหรอกิ้งก่าเลยอะ
คือเขาเขียนหาโมเดลอะ
ยิงไปก่อนแล้วกัน มัน
ปาซิลิส
ใช้สนับมือเลยนะแหมยิงค่าเรียบร้อย
มันน่ารักจุงเบย
ทีเดียวตายอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ก็ชนะ
ชิวเนาะ
ชิลมากเลย แล้วกูนี่เบจิต้าบอกแล้วกูเบจิต้า เอา defense แล้วกัน บอกแล้วว่ากูมันเบจิต้าเข้าใจไหมแบบว่า
อย่าให้เบจิต้าตีอย่างโงกุลแล้วกัน
ได้เมืองละ เบจิต้าชัดแต่คือแบบว่าเก่งนะเว้ยแต่ไม่เคยชนะเนื้อไม่เคยผ่านในเรื่องแบบตัวเอกเลยอะเข้าใจไหม
เออใช่ใช่
พี่กาแฟพังงาดไม่พังงาดแล้วน้องจมดินไปแล้ว
โดนตัวเดียวกันกับยูโตะเมื่อกี้
ตัวเดียวกันด้วย
แม่งโคตรแรงอ่ะ
สุดยอด เรียบร้อยแรงบ้าแรงบอเลยมึงกดเขาสไตล์มึงเคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ
มันเคาน์เตอร์ไหมมันแย่งบ้าอะไรแรงบอเลย
เหตุผลง่ายอ่ะคือมึงเคาน์เตอร์
กาแฟก็โดนตีปกตินอกไม่ใช่เหรอวะ
แล้วป๋าจะไปไหนของป๋าเนี่ย
นะ
ต้องบอกเร็วเร็วมาก
ไป save ก่อน
ตีบอสเร็วมาก เนี่ยป่าโดนสไตล์ใครดู
เออ
พิกซี่เนี่ยโดนสไตล์แน่นอน
เคาน์เตอร์เลยป๋า
โคตรเก่งพิกซี่บอกไว้ก่อน
สไตล์เลยป๋ายอมเหรอ
แซบเฉยๆป่าไม่ชนริวเคนวะไม่มันเลย
Afterburn เป็นยังไงแล้ววะ
ฮะ
skill Afterburn เมื่อกี้ป๋ามจั่วได้เลยนะ
ก็คงเร่ง damage ถ้าเร่งพลาดก็โดนตัวก็ลด damage อะมั้งอะไรเงี้ยกูว่า
เอออยู่งั้นเลย
กาแฟหลับอยู่ครับโอ้ มา
ตามเธอเนี่ย
อยู่เมืองแรกด้วยนะ เขากลับมาแล้ว
มาเร็วเคลมเร็ว ไอ้ยา
ขอบคุณน้องอาเมื่อกี้ผมสุดยอดเลยป้าแหลบแป๋วแป๋วเย่
เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
มาถึงกูก็ล่ะ
แล้วมันเอาไปทั้งสองอันด้วยนะแหม
มาถึงกูหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวมึงอยู่บนพื้นที่แบบไหน
ธรรมดา
ถึงที่
ก็มันตีมอนอยู่เมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้กูตีพีซี่อยู่มึงไม่เห็นเหรอ
มึงอยู่ไหนวะ
หรือมึงทำใจไม่เห็น
เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
พีซี่สร้างแฟนให้มึงมากมึงเลยทำใจไม่เห็น
เฮ้ยระดับนี้มันต้องไม่ถึงอยู่แล้ว
พี่กาแฟจะลงเจ้าไปกาแฟมันโดนยมทูตดึงลงนรกบ่อยวะ
ใช่
ทำความผิดไปเยอะเนี่ย
มันคือความซ้าย
จอดอยู่หน้าบ่อป๋า
จะมามึงจะร้อนมึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณนั้น
จะเอาตังค์มาซื้ออะไร
แหม
คือเขาว่างอ่ะ <laughs> เขาว่าง
สไตล์แน่นอน ชัวร์
จัดไป
แอทแทก
ออก
ตึก
ดาบเข้าเหรอ
เจ็บมากอะโอ้โหเสียศูนย์อีไต
อีไตอีไต
เรียบร้อย defense
อารมณ์แบบมึงกลัวหลบขนาดนั้นไม่กล้ากด attack เลยเนี่ยเห็นมึงกดแต่สามเหลี่ยมอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วบอกว่าก็บอกแล้วว่าเล่นสายเวทเชื่อกูไม่เอาไม่สายเวทแม่งสบายไม่ต้องกลัวหลบ
รัว
แต่นี่เป็นเวทที่ใช้แรง
นั่นแหละเวทแม่งดีนะจะว่าไปแต่ไม่เป็นไรกูมีเลดดิโกแล้วกูเป็นเอลซ่าแล้ว